สวัสดีครับจากร้านทูนเซอร์วิสนะครับ วันนี้นะครับทางร้านจะรีวิวเครื่องกลึงเล็กนะครับ WM 210 VR นะครับ เป็นตัวนี้นะครับของแถมนะครับ ก็จะมีชุดด้ามที่7ด้ามนะครับมีดกลึงปอกกลึงปากหน้านะครับมีดเจาะร่องมีดกลึงเกลียวนอกเกลียวใน มีดคว้านนะครับคว้านรูในแล้วก็จะมีด้ามประแจให้ทุกด้ามนะครับให้ทุกด้ามของนี้มีแม่มีดให้2กล่องนะครับมีเวอร์เนีย1ตัว มีศูนย์เป็นศูนย์ตายนะครับแล้วก็มีหัวจับดอกสว่าน นะครับตัวพีจะปลาให้พร้อมนะครับมีชุดเครื่องเกลียวนิ้วเกลียวมิล แล้วก็ตัวนี้เป็นฟันกลับหัวจับ5นิ้ว ประแจแล้วก็คู่มือนะครับคู่มือ1เล่ม นะครับคู่มือ1เล่มแล้วก็มีของเครื่องมือ นะครับของเครื่องมือ1กล่อง ส่วนตัวเครื่องนะครับการทำงานของเครื่องง่ายๆนะครับเสียบปลั๊กไฟสถานะโชว์ขึ้นทันทีนะครับเราเปิดเครื่องปกติได้เลย นะครับเมื่อเราเปิดเครื่องเครื่องก็ทำงานได้เลยนะครับทีนี้ตัวนี้พิเศษตรงไหนนะครับพิเศษที่มี feed direction นะครับก็คือตัวนี้นะครับตอนนี้ feed อยู่ที่ตรงกลางนะครับก็ตัว feed ก็จะไม่ทำงานนะครับเวลาเราหมุน feed ไปด้านใดด้านหนึ่งนะครับตัว feed direction ก็จะทำงานทันทีนะครับสามารถ forward reverse ได้เลยนะครับสำหรับ feed direction หมุนได้เลยนิ่มนะครับนิ่มมาก โอเคเห็นไหมครับนิ่มมากเลยทีนี้เวลาเราจะเดิน auto นะครับเราก็กด feed เดิน auto ได้ตัวนี้มีเพิ่มขึ้นมานะครับมีนาฬิกากลึงเกลียวเพิ่มเข้ามาให้ด้วย ครับกรณีที่เราเดิน auto นะครับแล้วก็กดสับ auto ได้เลยนะครับพอเราสับ auto เสร็จแล้วนะครับเราก็มาเปิด feed direction ได้นะครับ จะเปิด feed direction ก่อนหรือจะสับ auto ก่อนหรือจะสับ auto ก่อนแล้วเปิด feed direction ก็ได้หมดเลยนะครับเห็นไหมครับใช้งานง่ายมากนะครับกรณีกลึงมาถึงจุดกำหนดแล้วนะครับเราสามารถที่กดหยุดได้เลย นะครับโดยปิดที่ feed direction จะเดินกลับนะครับแล้วก็กลึงชิ้นงานกลับแล้วก็ reverse นะครับตัว feed direction ได้เลยตัวนี้ใช้งานง่ายมากนะครับใช้งานง่ายมาก ผมทำไปดูทีนึง เห็นไหมครับใช้งานง่ายจริงๆตัวนี้นะครับเราจะมารีวิวการใช้งานของเครื่องจริงนะครับโดยการกลึงชิ้นงานจริงให้ลูกค้าดู นะครับกรณีที่เราจะยกเลิกนะครับเราจะปิด feed direction นะครับหรือจะยกตัว stopper ขึ้นมา ตัวมือโยกนะครับมือโยกขึ้นมายกขึ้นมาเครื่องก็หยุดทำงานทันทีนะครับกรณีที่ ตัวเครื่องนะครับมาอยู่ใกล้กับตัวหัวชิ้นงานนะครับเราสามารถที่จะ เปิดฝา cover นะครับขึ้นเครื่องก็จะหยุดทำงานทันทีนะครับโอเคตัวนี้นะครับเดี๋ยวหลังจากนี้เดี๋ยวเรามารีวิวการใช้งานจริงของเครื่องดูไปชมกันต่อเลยนะครับ ตัวนี้เดิน auto นะครับกินไปกินกลับ ป้อนชิ้นงานเข้าแล้วก็กินไปได้เลยนะครับ โดยใช้ feed direction ในการปรับตั้งการกินชิ้นงานนะครับ ก็เดิน feed ไป feed กลับ ตัวนี้นะครับจะทำให้ชิ้นงานของเรานะครับทำงานได้เร็วขึ้นป้อนชิ้นงานแล้วก็ forward นะครับเดินปิดชิ้นงานเข้าไป แล้วก็หยุด feed direction นะครับป้อนชิ้นงานเข้าไปอีกแล้วก็เดิน feed direction กลับนะครับ ป้อนไปป้อนกลับนะครับชิ้นงานจะทำงานได้ เร็วขึ้นเยอะนะครับการป้อนชิ้นงานนะครับเราป้อนครั้งละ2 ถึง 4 ขีดนะครับ โอเคอันนี้ครับ เครื่องกลึงเล็กนะครับ ไม่มีข้อกำหนด นะครับตั้งมุมมีดตามที่มีดสามารถตัดเหยื่อชิ้นงานได้เลยนะครับ ป้อนเข้านะครับ ครั้งละ2 ถึง 4 ขีดนะครับเดินกินปกติไปได้เลย อันนี้คือผิวด้านในนะครับ เครื่องกลึงเล็กนะครับก็ค่อยๆกลึงไปเรื่อยๆนะครับ ใช้เวลาหน่อย แต่คุณภาพชิ้นงานนะครับรับประกันได้ หลังจากที่เรากลึงชิ้นงานเสร็จเรียบร้อยนะครับก็จะได้ชิ้นงานเงาสวยงามนะครับ แบบนี้นะครับเงาเงาเลย ทีนี้เป็นงานใหญ่นะครับกลึงเทสให้ดูก่อน เงาวิ้งนะครับ ทุกด้าน กินชิ้นงานครั้งละ2 ถึง 4 ขีดนะครับ ทีนี้จะกิน ใช้แบบ feed direction นะครับกินไปกินกลับ ตัวนี้ชิ้นงานโต50 มิลนะครับ ตัวนี้เราเดินแบบ forward ของ feed direction ไปก่อนนะครับ พอสุดทางนะครับเราก็ปิด feed direction ไว้แล้วก็เดินกลับ โดยป้อนชิ้นงานเข้าไปอีก 0.2 นะครับก็คือ4ขีดนะครับ2ขีดคือ 0.1 นะครับ4ขีดก็คือ 0.2 มิลนะครับ ชิ้นงานเดินมาเรื่อยๆนะครับเมื่อชิ้นงานเข้ามา ใกล้ถึงหัวเครื่องนะครับเราก็เตรียมตัวปิด feed direction นะครับ ปิด feed direction นะครับตัวนี้นะครับจะทำให้เราทำงานได้ง่ายขึ้นเยอะ นะครับป้อนชิ้นงานเข้าไปอีก2 ถึง 4 ขีดนะครับ แล้วก็เดิน feed direction กลับนะครับตัว feed direction นะครับไม่ต้องกังวลว่าเราจะเดินผิดทิศทางนะครับเขาจะมีลูกศรบอกไว้ นะครับว่าเราเดินหมุนซ้ายหมุนขวาเนี่ยจะเดินเข้าหรือเดินออกนะครับ อย่าลืมนะครับตัวตะขอนะครับเกี่ยวเศษนะครับจะใช้มือดึงนะครับ ใช้มือดึงไม่ได้นะครับเดี๋ยวเศษบาดมือนะครับ เงาแบบหาที่ติไม่ได้เลยนะครับ เงาวิ้งนะครับ หาที่ติไม่ได้ หลังจากที่เรากลึงตัวนี้เสร็จนะครับ เดี๋ยวเราจะไปกลึงด้านหน้าให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ โอเค ทีนี้เราก็เตรียมปิด feed direction นะครับ เรียบร้อยนะครับ อยู่ตัวด้านหน้าที่เรากลึงเสร็จเรียบร้อย ทีมงานเข้าไปเรื่อยๆนะครับทีมงานเข้าไปเรื่อยๆเพราะว่าเดี๋ยวตัวนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาอยู่ที่เส้นขอบนะครับ เส้นขอบของชิ้นงาน แล้วผมก็จะปิด feed direction นะครับ ถึงขอบปุ๊บนะครับ เราก็จะปิด feed direction ให้ แบบนี้นะครับป้อนชิ้นงานเข้าไปเดิน feed direction กลับได้เลยนะครับ อาจจะมีสถานบ้างเพราะว่าตัวที่เป็นมุมองศานะครับ มันเข้ามุมฉากพอดี นะครับ มันเข้ามุมฉากพอดี แต่ครั้งต่อไปเราไม่ต้องให้วิ่งชนนะครับ เราไม่ต้องให้วิ่งชนเราแค่เอาไปใกล้แล้วก็เดิน manual ต่อได้เลยนะครับโอเคเมื่อเราเดิน feed direction กลับมานะครับ จนสุดแล้วนะครับเราก็ปิด feed direction อีกทีนึง ป้อนชิ้นงานเข้าไปนะครับ2ขีดถึง4ขีดนะครับแต่ถ้าลูกค้าท่านใดนะครับจะจับ dimension ของชิ้นงานนะครับต้องวัดขนาดก่อนนะครับก่อนที่จะป้อนชิ้นงานตัวนี้เราจะกลึงผิวเทียบให้ดูก่อน รับรองผิวมันเงานะครับ อย่างเคสตรงนี้นะครับ จะถึงตรงจุดมุมแล้วนะครับเราก็หยุดกด stopper ไว้ก่อน แบบนี้แล้วก็เดิน manual ต่อ ป้อนชิ้นงานออกมานะครับ ใช้งานง่ายนะครับ สามารถเดิน feed direction เข้าออกได้เลย รอบสุดท้ายนะครับ กลับมาอีกรอบหนึ่งนะครับ ดูนะ จับยาก หลังจากที่เรากลึงชิ้นงานเสร็จนะครับ ตัวนี้เนี่ยผิวมันสวยนะครับ เงา คุณภาพเกินราคามากนะครับ ตัวนี้ โอเค เดี๋ยวเราจะมาดูผิวชิ้นงานใกล้ๆกันนะครับ เรามาดูกันชัดๆนะครับ หลังจากที่กลึงชิ้นงานเสร็จแล้วตัวนี้ diameter 50 มิลนะครับ อย่างเงานะครับ อย่างเงา ชิ้นงานนะครับ หลังจากที่เรากลึงไปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ อย่างสวยครับ บอกเลย สวยมาก เงาวิ้งนะครับ ใครสนใจนะครับทักสอบถามเข้ามาได้
ผมนั่งทำอุปกรณ์ไม่ได้นอนเลยครับจ่า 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 โหจ่า ผมนั่งทำอุปกรณ์อยู่ วันนี้ไม่ได้เสพอย่ามากวนได้ไหมจ่า ห้องคนอื่นมีตั้งเยอะแยะ และนี่มันห้องผมอย่ามากวนได้ไหมจ่า ผมนั่งทำอุปกรณ์ครับ ไม่ได้เดือดร้อนใครอย่ามาจับได้ไหมจ่า เพราะอุปกรณ์มันต้องมีกลไก อุปกรณ์จะพาเราไปผจญภัย แต่ว่าผมไม่ได้จงใจ แต่อุปกรณ์ของผมนั้นมันต้องลนไฟ ไม่ได้ขับรถไปชนใคร ข้างห้องก็ทรงเอแต่ผมน่ะทรงไทย แต่ว่าจ่าคงไม่เข้าใจ
ห้องอื่นมีตั้งเยอะ จ่าทำไมไม่ไป
ถ้าอุปกรณ์น่ะมันไม่ง่าย ถ้าจ่าไม่อยากให้ทำผมไม่ทำก็ได้ อยู่คนเดียวจะไม่น่าทัก ไม่มีมารยาทจะไม่น่ารัก ผมบอกเลยว่าผมอาสับสน ผมเป็นแค่ช่างทำไมจ่าต้องจับผม แล้วทำไมจ่าต้องเพ่งตา ผมนั่งทำอุปกรณ์ไม่ได้เล่นยานี่ แต่อุปกรณ์มันต้องมีเชื้อเพลิง แต่ว่าจ่าเข้ามากวนตอนผมเอาเชื้อเติม เดี๋ยวจ่าโดนผมฟ้องแน่ ไม่ได้ฟ้องศาลผมจะฟ้องแม่
เฮ้ย วัยรุ่นทำอะไรอะ แม่ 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 นี่ห้องนอนผม ห้องนอนเพื่อนมีตั้งเยอะแยะ
แล้วนั่นอะไรที่ถืออยู่
ผมทำอุปกรณ์
เสพยาไหม
ไม่ ไม่เสพ ทำอุปกรณ์อยู่